หยกจะมาแนะนำวิธีเปิดโหมดประหยัดอินเทอร์เน็ตในแอป Messenger นะคะ เพราะส่วนใหญ่อินเทอร์เน็ตที่เราใช้งานจะเป็นแบบจำกัด บางคนใช้งานได้ไม่ถึงเดือนนะคะ เราช่วยประหยัดในแต่ละแอปไปนะคะ จะทำให้เราใช้งานได้ถึงเดือน รูปภาพหรือวิดีโอเก่าๆที่ส่งผ่านแอป Messenger ถ้าเราเปิดโหมดนี้เอาไว้นะคะ รูปภาพเหล่านั้นจะไม่ดาวน์โหลด เน็ตก็จะใช้งานได้นานขึ้น มาดูวิธีเปิดใช้งานกันค่ะ เปิดใช้งานแอป Messenger แบบประหยัดอินเทอร์เน็ตนะคะ เราเปิดประหยัดอินเทอร์เน็ตไว้ แต่เราใช้งานได้ตามปกติ เพื่อที่จะให้อินเทอร์เน็ตเราใช้งานได้นานขึ้นค่ะ แตะเข้าไปที่แอปของ Messenger ให้เราไปที่เมนูที่เป็นสามขีดอยู่มุมขวาด้านล่าง หลังจากนั้นไปที่ตั้งค่าฟันเฟือง แล้วเลื่อนลงไปที่ด้านล่างค่ะ โหมดประหยัดอินเทอร์เน็ตนะคะ แตะเข้าไป ให้เรากดปิดไว้นะคะ วิดีโอรูปภาพรายการต่างๆ ที่เราไม่ได้ใช้งานนะคะ รายการที่เราเคยส่งหาเพื่อน มันจะถูกปิดไว้จะไม่ดาวน์โหลด แต่รายการใหม่ๆก็คือยังใช้งานได้ตามปกติ วิธีแค่กดปิดตรงนี้นะคะ จะช่วยให้เราประหยัดอินเทอร์เน็ตค่ะ กดปิดนะคะ หลังจากนั้นให้เรากดกลับ พอเรากดปิดแล้วกดกลับ ไปที่แชทของเพื่อนค่ะ รูปภาพนะคะที่เป็นรูปภาพใหม่ๆ เราจะเห็น เพราะอินเทอร์เน็ตดาวน์โหลดไว้แล้ว ถ้าเป็นรูปภาพเก่าๆแบบนี้จะไม่ขึ้น เราต้องแตะเพื่อที่จะดาวน์โหลดนะคะ ต้องแตะเข้าไปก่อน ประมาณนี้ ข้อดีของการเปิดโหมดประหยัดอินเทอร์เน็ตนะคะ จะช่วยให้เราเปิดอ่านข้อความในแชทได้ไวขึ้น เพราะเราไม่ต้องเสียเวลาในการดาวน์โหลดรูปภาพและวิดีโอนะคะ ที่สำคัญประหยัดแบตประหยัดเน็ตด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ